บ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ไม่มีใครเคยอยู่มาก่อน แต่ทุกคืนตอนตีสองไฟในห้องเล็กมันจะเปิดขึ้นเอง ทั้งทั้งที่ไม่มีใครไปเปิดไฟดวงนั้นเลย เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณเอ็มครับ ครอบครัวของผมเพิ่งย้ายมาอยู่ในบ้านจัดสรรใหม่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุม พื้นที่ใหญ่กว้างกว่าหลังอื่น แต่ราคาดันถูกกว่าเฉยเลย โครงการบอกว่าเพิ่งสร้างเสร็จยังไม่เคยมีใครมาอาศัย ผมกับแฟนตัดสินใจที่จะซื้อโดยทันที เพราะเหมือนโชคดีครับ บ้านหัวมุม พื้นที่กว้าง แต่ราคาถูกกว่าหลังอื่น บ้านหลังนี้มีสามห้องนอนครับ เราอยู่กับลูกห้องใหญ่ ส่วนอีกสองห้องปิดเอาไว้เพราะยังไม่ได้ใช้งาน เพื่อเอาไว้สำหรับลูกโตแล้ว จะย้ายเมื่อไหร่ก็ย้ายได้ คืนแรกที่เข้ามาอยู่ครับ ทุกอย่างมันปกติ แต่คืนที่สองครับ ช่วงตีสองกว่าๆคุณเอ็มสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะหลอดไฟใต้ประตูห้อง มันเปิด คุณเอ็มลุกขึ้นไปเปิดประตูดูครับ ไฟในห้องนอนเล็กฝั่งตรงข้ามมันก็เปิดอยู่ คุณเอ็มเลยเข้าไปดูข้างในมันว่างเปล่าครับ ไม่มีอะไรเลย คุณเอ็มก็เลยปิดไฟแล้วกลับมานอนไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าไฟอาจจะมีการติดตั้งอะไรที่มีปัญหาก็ได้จากโรงงานครับ คืนต่อมาไฟมันเปิดอีกแล้ว เวลาเดิมครับตีสองเป๊ะๆคราวนี้คุณเอ็มลองแง้มประตูห้องนอนเอาไว้ รอดูว่าไฟมันเปิดยังไง หรือมีใครแกล้ง พอถึงเวลาครับ ไฟในห้องตรงข้ามติดทันทีเหมือนมีคนไปเปิดที่สวิตช์คุณเอ็มรีบวิ่งไปเร็วๆเลยครับ แล้วดูว่าใครอยู่ในห้องนั้นกันแน่ แต่หลังจากที่ถึงคุณเอ็มก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วฮะ เนื่องจากมันติดเองได้แล้วไม่เจอใครด้วย เลยตัดสินใจครับปิดเบรกเกอร์ห้องนั้นไปเลย จะได้จบปัญหา เพราะถึงแม้เปิดไปก็ยังไม่ได้ใช้ คืนต่อมาครับ ไฟมันไม่ติดแล้วครับ โอเคมากๆ แต่มีเสียงกดสวิตช์แทนครับ เสียงมันดังขึ้นครับ เหมือนมีคนพยายามที่จะเปิดมัน เปิดปิดเปิดปิดสวิตช์อยู่แบบนั้นครับ ทั้งทั้งที่ไม่มีไฟแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น คุณเอ็มเลยลองไปถามกับรปภที่โครงการดูครับ ว่าบ้านหลังไหนเคยมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าหรือไม่ คุณลุงรปภเขาตอบแบบหน้าเรียบๆหน่อยนะครับว่า หลังมุมใช่ไหม ที่มันเปิดไฟเองตอนตีสองน่ะ คุณเอ็มก็บอกว่าอ๋อใช่ครับ ผมอยู่บ้านหลังนั้น คุณลุงเลยบอกว่าเคยมีช่างคนนึงทำงานกะดึก ตอนนั้นน่ะ ซ่อมห้องยังไม่เสร็จเลย แล้วอยู่ดีๆ ไฟรั่วทั้งห้อง เขาตายในห้องนั้นแหละครับ นี่คือเรื่องที่คุณเอ็มได้รับรู้มานะครับ สรุปว่าบ้านของตัวเองยังไม่เคยมีใครซื้อเป็นบ้านมือหนึ่งจริงๆด้วยครับ แต่ ช่างดันเสียชีวิตแทน คุณเอ็มกลับมาบ้านเล่าเรื่องนี้ให้กับแฟนฟัง เธอก็เลยบอกว่าปล่อยไปเถอะนะ คนตายก็ตายไปแล้ว ไม่มีอะไรหรอก แต่คืนนั้นครับ คุณเอ็มกับลูกตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เพราะไฟหน้าบ้านมันกระพริบทีๆมากๆครับ เหมือนมีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์ เพราะว่าบ้านของคุณเอ็มนั้นเป็นระบบ smart นะครับ เนื่องจากว่าเดินเข้าบ้าน แล้วเห็นเซ็นเซอร์ก็จะเปิดก็จะปิดในแนวนั้นที่ตั้งเอาไว้ คุณเอ็มเลยออกไปดูครับ แต่ไม่เจอใคร แต่รั้วหน้าบ้านมันเปียกน้ำเป็นทางเดิน ทั้งทั้งที่ฝนไม่ได้ตกเลยด้วยซ้ำ คุณเอ็มเดินตามรอยนั้นไปครับ จนถึงประตูห้องเล็ก มีน้ำไหลออกมาที่ลอยคอประตูด้วย คุณเอ็มเปิดประตูครับ ได้กลิ่นไหม้จางๆ ลอยมาก่อนเลย ทั้งที่ห้องมันว่างเปล่า ไม่มีปลั๊กเสียบ ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า คุณเอ็มถอยหลังออกมาครับ แล้วปิดประตูโดยทันที หลังจากคืนนั้นครับ คุณเอ็มเลยเอารถมาจอดไว้ที่ในหน้าห้องนั้นครับ เพราะว่าจะได้ติด เพราะว่าจะได้เห็นถึงสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่มันก็แปลกมากครับ เพราะกล้องที่ติดไว้มันดัน ตัดสัญญาณไปเองในช่วงประมาณตีสองถึงตีสามครับ จนในวันหนึ่งครับ คุณเอ็มเริ่มไม่ไหวละ ตัดสินใจเรียกช่างมาดูระบบไฟฟ้าทั้งบ้านเลยครับ พอช่างเดินเข้าไปดูห้องเล็ก ช่างถึงกับแน่นิ่งเลยฮะ แล้วหันมาถามว่า ห้องนี้มีคนอยู่เหรอครับ คุณเอ็มก็บอกว่าไม่นะ ไม่เคยใช้งานด้วย เราอยู่กันแค่สามคน ช่างพยักหน้า แล้วก็พูดว่า แต่มันมีรอยไหม้ที่ใต้ปลั๊กไฟนะครับ ที่ผมเคยเห็นมาในอดีต หากปล่อยไว้แบบนี้เรื่อยๆ อนาคตไฟช็อตนะครับ บ้านหลังนี้ อาจเกิดไฟไหม้เลยก็ได้ แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่ง ตรงขอบวงกตหน้าต่าง มีคราบเกลือจางๆด้วยครับ เหมือนกับ ซี พี อาร์ ล้มเหลวแล้ว คุณเอ็มเลยตัดสินใจปิดห้องนั้นอย่างถาวร เอาชั้นวางไปกั้นไว้เพื่อไม่ให้ใครเปิด แต่ทุกคืนครับ คุณเอ็มก็ยังเห็นแสงลอดออกมาจากในห้องห้องนั้นอยู่ดี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากจะให้ช่วยอะไร หรือแค่อยากจะไม่มีใครลืมว่าเขาเคยอยู่ที่ตรงนั้นครับ แต่ในท้ายที่สุดบ้านในเมื่อซื้อมาแล้ว สุดท้ายก็ยังต้องอยู่ไปแบบนั้นครับ ถึงแม้ว่ามันจะหลอนหน่อย แต่ในท้ายที่สุดก็หาอะไรมาปิดๆเอาไว้ เพื่อไม่ให้เห็นแสงไฟ สิ่งที่ทำได้ก็มีเพียงเท่านี้เองครับผม